ก็มีการเหมือนกับทำคลิปตัดต่อเนาะแล้วเป็นหน้าเราคือเหมือนยิ่งกว่าตัวจริงอีก คือตัวจริงยังไม่เหมือนขนาดนั้นในคลิปเลย <laughs> เป็นการแอบอ้างแบบว่าเอายอดเลขหลักหลายล้านที่เราขายของบนออนไลน์บน TikTok อะไรเงี้ยนะครับเป็นการดัดแปลงเสียงแบบว่าเฮ้ยแบบมาเล่นนี่สิเว็บนี่สิแล้วเป็นหน้าเราเยอะมากซึ่งคนดูหลายล้านมากเป็นสิบสิบล้านซึ่งคนดูเยอะมากกว่าช่องหลักของเราอีก แล้วก็มีผู้เสียหายโทรมาผมว่าเนี่ยเล่นตามที่แบบผู้ใหญ่เรียนบอกนะอะไรอ่ะพี่อ๋อก็ที่ทำคลิปบอกไงว่าแบบนี่เล่นนี้ได้ได้เงินได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคือแบบคนโทรมาเป็นสิบสิบสายต่อวันโทรมาด่าเราก็มีบอกว่าเอ้าก็เล่นตามที่เธอบอกฉันก็เล่นตามที่เธอบอกฉันไม่เห็นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วคือเป็นมิจฉาชีพ นะครับผมหลอกลวงให้การกดลิงก์บ้างแล้วก็แนบลิงก์แล้วก็เป็นการตัดต่อคลิปเสียง เอ ไอ ที่ คน คนดูแยกไม่ออกว่าคนจริงหรือคนปลอมซึ่งตรงนี้คือมันเหมือนมากแบบ จนแบบ แยกไม่ออกครับผมแต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดไต่ตองนิดนึงในการรับชมอาจจะรู้เลยว่าการที่เราเชิญชวนการไปเล่นพนันคือมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วเพราะมันมันแยกไม่ออกครับแต่ถ้าเกิดเราฟังเนื้อหาใจความดูจุดประสงค์ของการโฆษณาอะไรเงี้ยจะดูจะรู้เลยว่าอ๋อไม่ถูกต้องนั่นคือการหลอกลวงครับ ก็จริงๆแล้วเราก็ได้เห็นมาเมื่อประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับผมก็จริงๆแล้วมีมาเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็มีการเหมือนกับทำคลิปตัดต่อเนาะแล้วเป็นหน้าเราคือเหมือนยิ่งกว่าตัวจริงอีกคือตัวจริงยังไม่เหมือนขนาดนั้นในคลิปเลย <laughs> นะก็เป็นการแอบอ้างแบบว่าเอายอดเลขหลักหลายล้านที่เราขายของบนออนไลน์บน TikTok อะไรเงี้ยนะครับเป็นการดัดแปลงเสียงแบบว่าเฮ้ยแบบมาเล่นนี่สิเว็บนี่สิแล้วเป็นหน้าเราเยอะมากซึ่งคนดูหลายล้านมากเป็นสิบสิบล้านซึ่งคนดูเยอะมากกว่าช่องหลักของเราอีก นั่นแปลว่ามีการปลอมแปลงทั้งช่องทั้งหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผู้เสียหายโทรมาผมว่าเนี่ยเล่นตามที่แบบผู้ใหญ่เรียนบอกนะอะไรอ่ะพี่อ๋อก็ที่ทำคลิปบอกไงว่าแบบนี่เล่นนี้ได้ได้เงินได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคือแบบคนโทรมาเป็นสิบสิบสายต่อวันโทรมาด่าเราก็มีบอกว่าเอ้าก็เล่นตามที่เธอบอกฉันก็เล่นตามที่เธอบอกฉันไม่เห็นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสรุปแล้วคือเป็นมิจฉาชีพนะครับผมหลอกลวงให้การกดลิงก์บ้างแล้วก็แนบลิงก์แล้วก็เป็นการตัดต่อคลิปเสียง เอ ไอ ที่ คน คนดูแยกไม่ออกว่าคนจริงหรือคนปลอมซึ่งตรงนี้คือมันเหมือนมากแบบจนแบบ แยกไม่ออกครับผมแต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดไต่ตองนิดนึงในการรับชมอาจจะรู้เลยว่าการที่เราเชิญชวนการไปเล่นพนันคือมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วเนี่ยครับคือก็คือตอนนี้คือทุกประมาณน่าจะสิบสิบเพจสิบช่อง TikTok อะไรเงี้ยก็ยิง ad กันสนั่นหวั่นไหวเลย ในเรื่องของการหลอกลวงให้แบบเข้าไปเล่นเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับคือเป็นหน้าเราเลยเป็นหน้าเราเลยแล้วก็เป็นเสียงเราขยับทุกอย่างเหมือนกับเป็นเราจริงๆเลยจนจนเรามองว่าเอ๊ะหรือฉันหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมันเหมือนจังเลยคือทุกอย่างเหมือนมากครับเหมือนจนคิดว่าหรือเราหลับไปแล้วเราทำเองหรือเปล่า เพราะมันมันแยกไม่ออกครับแต่ถ้าเกิดเราฟังเนื้อหาใจความดูจุดประสงค์ของการโฆษณาอะไรเงี้ยจะดูจะรู้เลยว่าอ๋อไม่ถูกต้องนั่นคือการหลอกลวงครับ
อ่า
นี่พอจะรู้ไหมว่า ระยะเวลา
ที่เขาลงไว้กี่กี่เดือน
จริงๆแล้วก็มีมาเป็นช่วงหนึ่งในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็หายไป พอหายไปเราเราเริ่มเราเริ่มแบบกดดูพอเรากดดูไปคอมเมนต์เฮ้ยอะไรเนี่ยมันก็บล็อกเราไปใช่ไหมครับพอหลังทีเนี้ยมาสัปดาห์นี้ผมก็มีทำทำเพลงทำคอนเสิร์ตเนี้ยเราเรตติ้งขึ้นมันก็เอาใช้เวลาห้วงเวลาที่คนสนใจเราเนี้ยครับเราขายของดีอ่ะมันก็ใช้โอกาสนี้ในการแบบนี่ไงขายของดีเพราะเล่นเว็บนี้นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ประมาณสัปดาห์นี้คือขึ้นประมาณสิบช่องครับมีการยิง ad ยิงอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ที่เห็นนี่คือส่วนใหญ่ใน TikTok
ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook ครับ ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยิงทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ว่าก็ก็ว่าได้เลยครับเพราะว่าผมเปิดไปไหนคือเจอหน้าตัวเองแต่เป็นการตัดต่อที่ค่อนข้างเนียนมากๆ
อยากฝากเตือนยังไง เพราะว่าถ้ามันมันใน
จริงๆแล้วเราเราอยากฝากเตือนว่าขั้นพื้นฐานของของเมืองไทยเราก็คือการเล่นพนันคือมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนั่นแปลว่าผมก็เป็นคนสาธารณะเหมือนคนเหมือนคนทั่วไปที่ไม่มีสิทธิ์ในการชักชวนคนอื่นให้เล่นการพนันหรือเข้าสิ่งผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไตร่ตรองนิดนึงว่าการที่เราจะดูโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งแหละการชักชวนการออกไปนอกแพลตฟอร์มแล้วเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วการโฆษณาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่าหลงเชื่อเลยเพราะคนแก่คนแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยเชื่อเยอะมากแล้วโทรมาด่าเราเยอะมากเราก็เราก็เลยมองว่ามันไม่ใช่เรานะครับคือเราก็เลยแบบไม่สบายใจก็เลยมาที่ตำรวจไซเบอร์วันนี้แบบเพื่อแบบประชาสัมพันธ์ว่าให้ระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ เอ ไอ มันแยกไม่ออกจริงๆคือ เอ ไอ ทำแทนคนมากทุกวันนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ที่เจออะเจอประมาณกี่แล้วคะ
กี่เว็บเหรอครับโอ้เยอะมากจนจำไม่ได้ก็คือมัน ทุกคลิปจะเปลี่ยนชื่อหมดเลยจะเป็นชื่อแตกต่างกันไปแต่ละชื่อไปหนึ่งสองสามสี่ไม่ซ้ำสักชื่อเลยครับ
พอเราไปเจอเนี่ยมันมันทางแพลตฟอร์มเขาปิดกั้นให้ไหมหรือว่ายังอยู่เหมือนเดิมหรือ
ถ้าถ้าเราเจอตัวผมนะครับผมเจอเองมันก็ถ้าเราไม่ไม่คอมเมนต์ว่าให้เขาเขาไม่ไม่บล็อกเราแต่ถ้าเราเม้นด่าปุ๊บเฮ้ยใครวะเนี่ยไม่ใช่เรานะเนี่ยมันจะบล็อกเราเลย
หมายถึงว่าแต่มันก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ
เราเราคิดยังไงกันที่แพลตฟอร์มเห็นแบบนี้หรือว่าเรามีการ report ไปไหมหรือว่าอยากให้ ทางตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเขาดำเนินการ
ครับ จริงๆแล้วทางตำรวจเขาคงดำเนินการกำลังสืบสวนอยู่แต่ตัวเราเองเป็นคนสาธารณะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คือเราทำอะไรไม่ได้เนาะนอกจากในการส่งเรื่องให้กับทางตำรวจในการสืบสวนแล้วก็สอบหาว่าใครเป็นคนทำแต่ว่าผมเองอ่ะทำได้คือประชาสัมพันธ์ว่าให้ระมัดระวังนะครับให้ดูดีๆการกดจิ้มไปหนึ่งครั้งเนี่ยการกดเข้าไปแล้วกรอกอะไรอย่างเงี้ยคือให้ระมัดระวังเพราะว่าคนใกล้ชิดผมก็เจอทุกวันขนาด คนติดตามผมที่อยู่ใกล้ๆกันอ่ะก็ยังโดนเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วคนทั่วไปอิหนูอิเหน่ไม่รู้ตาสีตาสาเห็นแค่หน้าคนดังหน้าดาราหน้านักร้องก็เชื่อแล้วแต่เนื้อหาสาระมันไม่ถูกต้องก็ยังเชื่ออีกอยู่บางคนก็มีอย่างนี้ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ว่าให้ระมัดระวังเรื่องตรงนี้ด้วยครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย